สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับวันนี้ก็ ตรงกับวันที่สิบแปดนะครับ มิถุนายน นะครับ วันนี้เราก็ได้วันได้เวลานะครับวันดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เราก็มาหาเก็บแตงโมกันแตงโมมันสุกแล้วนะครับ วันนี้เก็บเป็นวันแรก นะครับที่ไร่แสนสุข พิกัดก็อยู่บริเวณบ้าน หินโคนตำบลสแกซำ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สถานสถานที่เราจะขายก็อยู่ที่ หน้าวัดหนองปือ ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ข้างๆสายใหญ่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ไปหาซื้อ นะครับได้นะครับ มาดูนะครับแตงโมของเรามีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับลูกงามๆนะครับ นี่นะครับจะผ่านมรสุมจากพายุ นะครับนี่ แตงโมแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยัง พอได้เก็บเกี่ยวอยู่นะครับ แต่แปลงเล็กก็ ตายไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็พอได้เก็บเกี่ยวอยู่เหมือนกันนะครับนิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับแต่ กำลังลูกติดลูกแล้วนะครับกำลังลูกเท่า ข้อมือนะครับ มาดูแตงโมของเรานะครับลูกเออ เราจะผ่าให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะเอาลูกลูกนี้ผ่าดูนะครับลูกใหญ่มากเลยนะครับเห็นไหมครับลูกนี้จะเนื้อแน่นนะครับ ตรงนี้เนื้อแน่นนะครับ เราแน่นนะครับเป็นดูที่จะเป็นยังไงนะครับแตงลูกนี้ลองผ่าให้ดูนะครับ แล้วก็ให้ชิมให้ดูด้วย นะครับ นี่นะครับดู โอ้เลยเห็นไหมครับ อันนี้แดงแป๊ดเลยนะครับนี่แดงแป๊ดแต่ในโทรโทรศัพท์ในกล้องนี่อาจจะออกดูสีส้มๆนะครับแต่จริงแตงนี่เขาแดงมากเลยนะครับเดี๋ยวจะดูให้ดูนะครับ นะครับดูแดงมากเลยนะครับดู นะครับเนื้อแน่นไม่มีไส้โวไส้อะไรเลยนะครับเนื้อแน่นเพี้ยเลยนะครับเอาลองปาดชิมดูหวานไหม
หวานแซ่บหลาย
ให้ ลูกชายเป็นคนผ่าชิมในสวนเลยนะครับนี่ ลองชิมดูดิ กรอบด้วยนะครับเสียงกรอบเลยครับดู โอ้แดงกรอบเลย <laughs> หวานไหม หวานนะครับหวานหวาน แตงโมของเรานี่ ช่วงฤดูฝนนี้มันจะ ปลอดสารพิษอยู่นะครับ แตงโมเราจะใช้โฟมรองทุกลูกนะครับป้องกันลูกเปื่อยนะครับแต่ก็เปื่อยเยอะอยู่นะครับดูดูที่เขาเปื่อยนะครับดูยังไงนี่ครับ ลูกที่โมเขาเปื่อยนะครับถ้าเราขนาดรองโฟมยังเอาโฟมนะครับรองโฟมถ้วยโฟมนะครับยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ลองถ้วยโฟมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับนี่ มันจะออกขึ้นเป็นเปื่อยแล้ว มันจะเป็นเฉพาะแตงช่วงจะชมพูใกล้สุกนะครับ มันจะเป็นนะครับพอลิถ้าถ้าแตงได้สุกปุ๊บมันก็จะเปื่อยเอาเปื่อยเอานะครับถ้าเราไม่ลองนะครับ เราต้องลองนะครับ จะลองทุกลูกนะครับ กันได้ทั้งป้องกันได้ทั้งแตงเปื่อยและแมลงศัตรูเจาะนะครับ แตงแก่แล้วนะครับแตงสุกแล้วเราก็ทยอยเก็บขายไปเรื่อยๆนะครับเรา คัดเอาเฉพาะแตงที่ สุกแล้วนะครับ ดูครับดู นี่ครับที่เก็บไปแล้วนะครับที่เราเก็บขึ้นบนรถแล้วก็มีนะครับ ทุกลูกแล้วก็แตงโมแต่ละไซส์นี่มีประมาณสองโลขึ้น สองโลสองโลครึ่งสามโลนะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูที่บนรถนะครับที่เราเก็บแล้วนะครับมันจะมีหลายอย่างนะครับดูบนรถนะครับรถคันสีส้มประจำ ประจำสวนของเรานะครับ ประจำสวนของเรา คนเรามาถึงสวนก็ต้องกินแตงโมกันนะครับ นี่ครับภรรยา มือเก็บแตงโมนะครับมีมือแบกสองคน คนนึงนั่งอยู่รถนะพักผ่อนก่อนนะครับนี่อีกคนนึงนะครับ
คนเก็บเก็บไม่ทัน
คนเก็บเก็บไม่ทันนะเก็บคนเดียวเหนื่อยนะครับ ดูแตงโมที่เราขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีแต่ลูกบิ๊กๆนะครับมีแต่ลูกบิ๊กๆตอร์ปิโดก็ลูกก็มีเหมือนกันนะครับตอร์ปิโดเห็นไหมครับตอร์ปิโดเดี๋ยวขึ้นดูบนรถเลยนะครับ เห็นไหมครับตอร์ปิโด นะครับตอร์ปิโดมีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับนี่ ตอร์ปิโดนะครับนี่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับตอร์ปิโดนี่ลูกใหญ่ๆนะครับนี่ นะครับลูกใหญ่ๆมากเลยนะครับถ้าสัมผัสดูจากมือก็จะรู้นะครับ เห็นไหมครับใหญ่มากนะครับ อันนี้ที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับเราพร้อมเอาไปจำหน่ายวางขายนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับไปเรียกหาซื้อ
มาแวะอุดหนุน
แวะอุดหนุนบริเวณ บ้านหนองปือของเรานะครับหน้าวัดนะครับข้างๆสระใหญ่นะครับ เราจะขายที่เก่าเวลาเดิมนะครับที่เดิมทุกประจำทุกปีนะครับ ประจำทุกปีนะครับ นะครับแตงโมของเรานะครับอันนี้ยังไม่ยังไม่สุกนะครับอันนี้มันก็เริ่มแก่นะครับ อันนี้อาจจะลูกนี้อาจจะสุกแล้วนะครับก็ดูจากสีผิวแล้วก็ พันตอร์ปิโดทั้งกินนารีเลยนะครับทางนี้กินตอร์ปิโด นะครับตอร์ปิโดเห็นไหมครับตอร์ปิโด ตัวนี้ก็จะเป็นกินนารี ตอนนี้นะครับกินนารีเราจะปลูกผสมผสานกันนะครับแล้วแต่คนชอบ คนไหนที่เขาชอบ เอ่อ ตอร์ปิโดก็ซื้อตอร์ปิโดกินนะครับคนไหนที่ชอบกินนารีก็ซื้อกินนารีนะครับ ดูไหมครับดูอันนี้ขนาดแตงโมอ่า มี ขีเดียวนะครับติดสองลูกลูกบักเอฟเลยนะครับลูกใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับนี่ ลูกใหญ่ทั้งคู่เลย เครือเดียวนะครับมีสองลูกนะครับ ก็หายากหาได้ยากหาก็ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับที่แตงโมจะเครือเดียวแล้วจะติดลูกได้สองลูก ก็มีน้อยนะครับส่วนมากจะติดเครือละ ลูกนะครับต้นละสองลูกนะครับ ยาเขาจะเกิดจะเช็คดูว่าลูกไหนเน่าลูกไหนไม่เน่านะครับ ลูกไหนสุกลูกไหนไม่สุกนะครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ฝาก ติดตาม แตงโมของเราตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นยังไง แปลงนี้จะจะสร้างผลผลิตได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ